สวัสดีครับ ได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับ เป็นประจำหลังจากจบเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับ เรามาเจอกันตรงนี้ทางเพจของ 3plus News ครับ ชมได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook วันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนะครับ เริ่มที่เรื่องของฟุตบอลก็จริง แต่ฟุตบอล ซาอุดิโปรลีกของซาอุดิอาระเบียนะครับ เพราะว่าฤดูกาลใหม่เนี่ยก็มีดาวดังมากมาย ทั้งที่เคยเล่นอยู่กับหลายๆสโมสรในพรีเมียร์ลีกแล้วก็หลายๆสโมสรในยุโรปไปประชันฝีเท้าอยู่กับหลายสโมสรใหญ่ในซาอุดิโปรลีกนะครับโดยสโมสรอัลอาลีครับที่ในนัดเปิดฤดูกาลเนี่ยโรเบโต ฟิมิโนก็เป็นแฮตทริกฮีโร่ช่วยให้ทีมชนะเป็นประเดิมมาแล้วก็ยังฟอร์มแรงต่อเนื่องนะครับลง3นัดที่ 2 เอาชนะอัลคาลิชได้3-1ครับโดยเกมเมื่อคืนนี้ครับอัลอาลีถึงแม้ว่าจะไม่มีโรเบโต ฟิมิโนอดีตหัวหอกของลิเวอร์พูลกองหน้าชาวบราซิเลียนที่หลังจากทำแฮตทริกในนัดแรกก็มีการบาดเจ็บนะครับเลยไม่ได้ลงเล่นเมื่อคืนนี้แต่ดาวดังคนอื่นๆก็ลงสนามกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาครับไล่ตั้งแต่ในตำแหน่งนายทวารคือเอดูอาร์เมนดี้ขยับขึ้นไปในแนวรับโรเจอร์อีบันเยสแดนกลางฟองเคซิเย่ในแนวรุกก็มีทั้งริยาดมาเรสอลังแซงแม็กซิแมงก็ลงสนามกันอย่างพร้อมหน้า 9 นาทีแรกเท่านั้นครับโรเจอร์อีบันเยสกระโดดวอลเล่ลูกสุดสวยเลยครับให้อัลอาลีขึ้นนำอย่างรวดเร็ว1-0จากนั้นในช่วงทดเวลาของครึ่งแรกริยาดมาเรสก็โชว์ฟอร์มบ้างครับ ยิงประตูลูก 2-0 ให้อัลอาลีครับนำอยู่ในครึ่งแรก เข้าสู่ครึ่งหลังนาที 58 เจ้าบ้านคืออัลคาลิชตีไข่แตกได้จากลูกนี้ครับหม่งซ้ำเข้าไป ไล่ขึ้นมาเป็น1-2 จากมานซูฮัมซีแต่ในช่วงทดเวลา 90+11 เลยทีเดียวครับนี่ครับทดมานาทีที่ 11 อแลงแซงแม็กซิแมงจ่ายให้ซูมาฮันอัลนาบิดครับหลุดเข้าไปยิงประตูปิดท้ายให้อาลีบุกไปชนะอัลคาลิชได้3-1อาลีชนะ 2 นัดรวดครับเก็บ 6 คะแนนเต็มส่วนอัลคาลิชแพ้ 2 นัดรวดอย่างไม่มีคะแนน มาต่อกันที่ควันหลงจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมสิงโตคำรามสาวหรือทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติอังกฤษครับ หลังจากที่คว้าแชมป์ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์ยุโรป 2022 เมื่อปีที่แล้วแล้วก็สามารถผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก 2023 ในครั้งนี้ได้เป็นครั้งแรกสุดในประวัติศาสตร์นะครับ มาร์ค บูลลิงแฮมผู้บริหารระดับสูงของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA ตอบคำถามถึงความเป็นไปได้ที่ซารีนา เวกมันคนนี้นะครับเป็นกุนซือสาวของทีมชาติอังกฤษเป็นชาวดัตช์หรือเนเธอร์แลนด์นะครับจะได้เป็นตัวแทนของแกเรธ เซาเกต สำหรับทีมฟุตบอลชายของทีมชาติอังกฤษในอนาคต บูลลิงแฮมเนี่ยบอกว่าซารีนาสามารถทำทุกอย่างที่เธอต้องการในวงการฟุตบอลและหากในอนาคตเธอสนใจจะคุมทีมชายของอังกฤษนั่นจะเป็นการพูดคุยที่น่าสนใจมากแหมพอมีคำกล่าวเยี่ยมมาแกเรธ เซาเกตกุนซือทีมฟุตบอลชายทีมชาติอังกฤษอาจจะมีหนาวหนาวร้อนๆอยู่เหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องสัญญาที่จะหมดลงในปี 2025 มาร์ค บุลลิงแฮมก็บอกว่าเธอหมายถึงเวกมันเนี่ยนะครับทำผลงานมาได้อย่างดีมากครับและเป็นคนที่ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษก็อยากจะให้อยู่คุมทีมฟุตบอลหญิงของอังกฤษต่อไปยาวๆคือทีมฟุตบอลหญิงของอังกฤษเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างชัดเจนนับตั้งแต่ที่เซเรนาวิกมันกุนซือสาวชาวดัชคนนี้เข้ามาแล้วก็ทำให้อังกฤษปีที่แล้วก็เป็นแชมป์ยุโรปหญิงเป็นครั้งแรกสุดในประวัติศาสตร์ไปแล้วเหมือนกันและอีก2วันข้างหน้านี้นะครับวันอาทิตย์เนี่ยอังกฤษจะลงสนามนัดชิงฟุตบอลโลกหญิงกับสเปน เธอก็อาจจะทำได้และก็สร้างประวัติศาสตร์บทที่2เพิ่มเติมเซเรนาเวกมันตกเป็นเป้าหมายของทีมชาติสหรัฐอเมริกาทีมหญิงด้วยนะครับที่หวังจะได้ตัวของเธอไปแทนวลาตโก อาโดนอฟสกี้กุนซือชาวมาซิโดเนียที่ตัดสินใจลาออกก็เป็นการแสดงสปิริตครับหลังจากที่พาทีมพญาอินทรีสาวสหรัฐอเมริกาเนี่ยตกตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้ซึ่งถือเป็นผลงานที่แย่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาครับ ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้คือครั้งที่ 9 อังกฤษกับสเปนไม่เคยเข้าถึงรอบชิงมาก่อนเลยนั่นหมายถึงว่าถ้าหากชาติไหนชนะในวันอาทิตย์ในรอบชิงก็จะเป็นแชมป์โลกชาติใหม่สำหรับฟุตบอลหญิงส่วน 8 ครั้งที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาไม่เคยหลุดจากรอบ 4 ทีมสุดท้ายเลยนะครับได้แชมป์ไป 4 สมัยแชมป์โลกรวมถึงเป็นแชมป์เก่าจาก 4 ปีที่แล้วด้วยรองแชมป์อีกครั้งอีก 3 ครั้งได้อันดับ 3 ครั้งนี้โอ้โหผลงานต้องบอกว่าเหลือเชื่อกับการหลุดไปตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับคราวนี้เรามาที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลชุด U23 ของทีมชาติไทยเรากันบ้างนะครับโค้ชระครับอิสระศรีทโรมองทีมชาติไทยชุด U23 ว่าต้องทำให้ได้ดีกว่านี้ครับแม้ว่าในการออกสตาร์ทนัดแรกสุดของศึกชิงแชมป์อาเซียนจะคว้าชัยเป็นประเดิมได้ก็ตามครับโดยเกมนัดเปิดสนามชิงแชมป์อาเซียนทีมชาติไทยชุด U23 เอาชนะเมียนมาไปได้3-0 จากประตูของ พัชระชัยยงชูคิดวันประเภาและยศกรบุรพาโค้ชระบอกหลังเกมว่าผลงานที่ออกมาน้องๆทำได้ดีครับแต่ก็มีที่จะต้องแก้ไขเพิ่มเติมสิ่งที่ขาดไปอีกซึ่งก็คือเรื่องของความสัมพันธ์หมายถึงการประสานงานกันในทีมการ support กันเรื่องการตัดสินใจเกมรับจากแดนหลังมากลางรวมถึงการตัดสินใจของผู้รักษาประตูด้วยครับโดยโค้ชบอกว่าทีมต้องรีบแก้ไขก่อนที่จะเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่านี้ แล้วก็บอกว่าฝาก แฟนบอลอยากให้เข้าไปเชียร์กันเยอะๆครับที่สนามระยองสเตเดียมนะครับชาวระยองจังหวัดใกล้เคียงภาคตะวันออกหรือใครก็ตามที่ว่างๆก็ไปชมไปเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทีม U23 ของไทยเรากันได้นะครับในศึกชิงแชมป์อาเซียนชุด U23 นี่ครับโปรแกรมนัดต่อไปทีมไทยชุด U23 จะลงสนามพบกับบรูไนครับที่ระยองสเตเดียมในวันเสาร์ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ19 สิงหาคมในเวลา 2 ทุ่มครับก็น่าจะเป็นอีก อีกหนึ่งนัดที่ถ้าเราเล่นได้ดีเราก็น่าจะชนะได้อย่างไม่ยากนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมไทยอยู่ 23 ครับคราวนี้เรามากันที่การเตรียมความพร้อมของทัพนักกีฬาไทยก่อนที่จะเข้าสู้ศึกเอเชียนเกมส์ที่หางโจวในเดือนหน้าครับ Meet the Press Asian Games ครั้งที่ 3 ครับต่อเนื่องเลยนะครับสมาคมแบดมินตันจัดทัพใหญ่เดินทางไปจีนครับหวังเบื้องต้นเนี่ยลุ้นไว้ก่อน 1 เหรียญทองแดงนะครับส่วน e-sport และยูยิตสูหวังเหรียญทองทั้ง 2 ชนิดกีฬานี้ครับวันนี้ครับสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยจัดงาน Meet the Press ครั้งที่ 3 โดยวันนี้มี 10 สมาคมกีฬามาเข้าร่วมแถลงความพร้อมประกอบด้วยแบดมินตันเทนนิสเทเบิลเทนนิสซอฟต์เทนนิสสควอช e-sport คูราชปีนหน้าผา วูซูและยูยิตสูโดย e-sport จัดแข่งชิงเหรียญอย่างเป็นทางการครั้งแรกครับหลังจากที่ครั้งก่อนหน้านี้เป็นกีฬาสาธิตนะครับโดยสมาคมกีฬา e-sport วางเป้าหมายอยู่ที่ 1 เหรียญทองจาก FIFA Online 4 กับอีก 1 เหรียญเงินจาก PUBG Mobile หรือ AOV ส่วนอีกสมาคมที่หวังเหรียญทองก็คือยูยิตสูครับจากสุวิจักรขุนทองที่เพิ่งจะได้เหรียญทองการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่มองโกเลียที่ผ่านมาครับ ด้านสมาคมกีฬาแบดมินตันครับก็เป็นหนึ่งใน สมาคมกีฬาที่มีแฟนๆติดตามให้กำลังใจกันมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับก็มีนักตบลูกขนไก่ที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีทั้งฝ่ายชายก็คือกุลวุฒิวิทิตสารมือ 3 ของโลกหรือในประเภทคู่ผสมเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับทรัพย์ศรีแต้รัตนชัยคู่มือ 4 ของโลกก็มั่นใจว่าจะมีเหรียญติดไม้ติดมืออย่างน้อยก็ 1 ทองแดงขึ้นไปนะครับ จะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่หวังถึงเหรียญทองเพราะว่าแบดมินตันก็ต้องยอมรับว่าเป็นกีฬาที่มียอดฝีมือจากหลายๆชาติประชันกันอย่างมากมายนั่นเองครับด้านสมาคมอื่นๆนะครับลอนเทนนิสหวัง 1 ทองแดงครับซอฟต์เทนนิสก็หวัง 1 ทองแดงเช่นกันเทเบิลเทนนิสยังบอกไม่ได้ต้องดูการแบ่งสายก่อนนะครับสควอชหวัง 1 ทองแดงสมาคมกีฬาปีนหน้าผาก็บอกว่าจะสู้เต็มที่ครับแต่ยังไม่สามารถระบุเหรียญได้ขอดูการแบ่งสายก่อนพูดถึงสมาคมกีฬาปีนหน้าผาเนี่ย ตอนนี้นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วมาถึงวันนี้ตลอดไปจนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยนักกีฬาปีนหน้าผาของไทยเราชุดเยาวชนไปแข่งขันปีนหน้าผาชิงแชมป์โลกอยู่ที่กรุงโซลของเกาหลีใต้อยู่ในเวลานี้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับก็มีคูราชหวัง 1 เงิน 1 ทองแดงและวูซูก็หวัง 1 เหรียญเงินเช่นกันครับสำหรับ Meet the Press Asian Games รอบที่ 4 จะมีขึ้นในวันจันทร์ต้นสัปดาห์หน้า 21 สิงหาคมครับโดยจะมีอีก 8 สมาคมกีฬานำโดยมวยสากลและก็อีกหลายๆสมาคมนะครับมาพูดถึงความพร้อมและก็เป้าหมายของตนเองเสาร์อาทิตย์ให้ได้พักก่อนครับเดี๋ยววันจันทร์มา Meet the Press Asian Games กันต่อนะครับส่วนกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกมส์ก็แข่งขันกันอยู่อย่างเข้มข้นในแต่ละชนิดกีฬานะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีวันนี้เดี๋ยวเราไปดูครับนักตบลูกเซลลูลอยด์ของกรุงเทพมหานครต้องบอกว่ายังคงเหนือชั้นนะครับคว้าเหรียญทองประเภททีมได้ทั้งชายและหญิงครับ เทเบิลเทนนิสหรือบ้านเราก็เรียกกันติดปากว่าปิงปองเนี่ยนะครับวันนี้ก็ชิง2เหรียญทองในประเภททีมครั้งนี้เป็นคู่ชิงคู่เดิมจากปีที่แล้วที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นเจ้าภาพรอบชิงชนะเลิศแข่งขันแบบ3ใน5คู่ครับในประเภททีมชายที่เห็นนี้นะครับแชมป์เก่ากรุงเทพมหานครถูกลพบุรีรองแชมป์เก่าขึ้นนำก่อนในคู่แรก ต้องเครียดกันหน่อยแล้วครับแต่หลังจากนั้นครับอีก3คู่กรุงเทพชนะรวดทั้ง3คู่ครับก็ส่งผลให้กรุงเทพมหานครรักษาแชมป์ในประเภททีมชายครองเหรียญทองได้อีก1สมัยครับ ส่วนทีมหญิงกรุงเทพมหานครเจอคู่ปรับเดิมคือนครปฐมปีนี้ไม่ง่ายเหมือนปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วกรุงเทพเนี่ยชนะได้3-0ครับครั้งนี้ต้องสู้กันถึงคู่ชี้ขาดเลยครับคู่ที่5ก่อนที่กรุงเทพมหานครจะเฉือนชนะนครปฐมไปอย่างสุดมัน3-2 คู่ครับ จากเทเบิลเทนนิสไปกันที่สนามมวยปล้ำกันหน่อยครับเมื่อวานนี้มีพิธีเปิดการแข่งขันมวยปล้ำอย่างเป็นทางการโดยมีคุณสุดตั้งวาริธรนายกสมาคมกีฬามวยปล้ำมาควบคุมดูแลการแข่งขันด้วยตนเองพร้อมกับติดตามผลงานของนักกีฬาที่มีแววในทีมชาติด้วยครับสำหรับผลการแข่งขันที่น่าสนใจครับประเภทฟรีสไตล์หญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน50กิโลกรัมมัลลิกาเอสตีจากศรีสะเกษฝ่ายน้ำเงินครับจับกดกนิษฐายางแก้วจากนครศรีธรรมราชให้หลังติดพื้นนาน3วินาทีก็ชนะด้วยท่าฟอล นี่ครับ ก็เรียกว่า ลุ้นกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวจะรอดูว่าจะถึง3วินาทีตอนไหนหรือยัง อ่ะอันนี้ก็เป็นทางด้าน มาริกานะครับที่สุดท้าย จับกดกนิษฐาแล้วก็ชนะไปนะครับ นี่โอ้โหรอลุ้นอยู่กว่าจะได้3วินาทีครับก็สู้กันเต็มที่ครับส่วนรุ่นน้ำหนักไม่เกิน53กิโลกรัมวันกัลยาศรัทธาอนันต์จากศรีสะเกษฝ่ายแดงครับจับเรียกว่าเป็นการดักจับล็อกขาเอาชนะเบญจพรกัญญาบัตรจากหนองบัวลำพู อันนี้ขาดลอยเลยครับ12-1คะแนนก็รู้ผลกันเร็วหน่อยช่วยให้ศรีสะเกษคว้าเพิ่มได้อีก2เหรียญทองจากมวยปล้ำหญิงครับก็เรียกว่า มวยปล้ำศรีสะเกษไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเหมือนกันครับ หลายคนพอเห็นท่าสุดท้ายเมื่อสักครู่ก็คือมวยปล้ำก็ต้องอย่างนี้แหละครับคำว่าปล้ำอ่ะมันก็ต้องชุลมุนกันวุ่นวายไปหมดอย่างเงี้ยนะครับอ่ะมาถึงเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีหรือ U21 กันหน่อยครับก็เดินทางไปแข่งขันที่ประเทศเม็กซิโกนะครับเมื่อเช้านี้ทีมนักตบลูกยางสาวไทยเราชุด U21 ประเดิมสนามแพ้อียิปต์ไป 1-3 เซตครับ โดยทีมสาวไทยครับลง3นัดแรกของกลุ่ม A พบกับอียิปต์รูปเกมเซตแรกถือว่าสูสีนะครับทีมไทยเนี่ยจังหวะดีกว่าก็เลยเป็นฝ่ายชนะไปได้ก่อนครับ 25-21 แต่หลังจากนั้นครับเริ่มจากเซตที่2เนี่ยเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะครับเกมของทีมนักตบลูกยางสาวไทยเราต้องใช้คำว่าช็อตไปดื้อๆครับและเมื่อคะแนนยิ่งห่างทีมไทยก็ ต้องยอมรับว่าเริ่มเสียความมั่นใจนะครับทำให้แพ้อียิปต์ไปในเซต2ขาดลอย 13-25 ทำให้ช่วงพักเซตครับที่เห็นเนี่ยนะครับโค้ชเอ็มว่าที่ร้อยตรีธนกฤษอินเลี้ยงต้องให้นักกีฬามาทำสมาธิกันข้างสนามนั่งแบบเรียกว่า ให้ทำสมาธิอะไรอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับรูปเกมเซต3และเซต4ก็เลยกลับมาสูสีกันอีกครั้งครับหลังจากเรียกสมาธิกลับมาได้อย่างเต็มที่แล้วแต่ต้องยอมรับว่าบอลแรกของทีมไทยก็ยังไม่ดีพอครับแถมยังสู้เกมบล็อกที่ทางฝั่งอียิปต์ก็สูงใหญ่กว่าเรานะครับเราก็ต้านไม่อยู่ครับสุดท้ายไทยเราแพ้อียิปต์ไป1-3 เซตครับ 25-21 13-25 23-25 เซต3เนี่ยต้องบอกว่าน่าเสียดายสุดๆจริงๆครับและเซต4เราก็แพ้ไป 19-25 หลังจบเกมครับโค้ชเอ็มยอมรับว่าทีมไทยเล่นต่ำกว่ามาตรฐานครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเหนื่อยล้าจากการเดินทางจากไทยไป เม็กซิโกเนี่ย38 ชั่วโมงนะครับรวมแล้ว มีเวลาพักน้อยครับจึงไม่สามารถดึงศักยภาพและความสามารถของนักกีฬาแต่ละคนผนึกกำลังร่วมกันออกมาได้บวกกับกลัวไม่ได้เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายก็เลยกลายเป็นความกดดันครับทำให้ออกสตาร์ทนัดแรกเราแพ้เป็นประเดิมไปนะครับซึ่งหลังจากให้สัมภาษณ์ไม่นานครับ Facebook ของโค้ชเอ็มโพสต์ข้อความว่าผมขอรับผิดชอบในครั้งนี้ด้วยการเลิกทำทีมชาติตลอดชีวิต แต่ก็โพสต์ไม่ถึง2ชั่วโมงก็ลบออกไป ก็แสดงว่าช่วงนั้นเครียดอยู่ครับคิดไปคิดมาเอายังไงดีคิดอย่างนี้ก็เลยโพสต์คิดอีกที ลบดีกว่านะครับเพราะว่ายังไงก็ตามมันยังเหลืออีกหลายนัดก็ยังต้องสู้นะครับจะมาแสดงสปิริตรวดเร็วขนาดนี้ลาออกตั้งแต่ตอนนี้มันก็เร็วเกินไปนะครับต้องรอดูบทสรุปว่าบทสรุปเราจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนอะไรอย่างไรแล้วก็ค่อยจะตัดสินใจขั้นสุดท้ายอีกทีก็ยังไม่สายเกินไปแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับในการเป็นเฮดโค้ชแล้วก็ต้องพยายามนำลูกทีมสู้ให้เต็มที่ที่สุดนะครับ ให้ลูกทีมทำสมาธิเพิ่มมากกว่านี้ไปอีกก็ได้นะครับแล้วก็หวังว่าในนัดต่อๆไปเราจะลุ้นได้ดีกว่านี้นัดต่อไปเนี่ยไทยเราจะพบกับเจ้าภาพเม็กซิโกครับที่นัดแรกก็แพ้ญี่ปุ่นมา3เซตรวดเช้าวันพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าตามเวลาของประเทศไทยเรานะครับไทยต้องชนะเท่านั้นถึงจะอยู่ในเส้นทางการลุ้นเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายอันนี้เป็นการโพสต์ของโค้ชเอ็มนะครับไม่เป็นไรครับคิดใหม่ได้ลบโพสต์สมัยนี้โลกโซเชียลก็อย่างนี้แหละครับหลายๆคนก็โพสต์พอโพสต์ไปคิดใหม่ก็เปลี่ยนแล้วก็ลบโพสต์ไปนะครับแต่ก็มีคนที่เขาก็มือไวนะครับเพราะว่าอย่างหรือไงก็ลบไม่ทันเขาก็แคปเอาไว้แล้วว่ามีการโพสต์อย่างนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งโค้ชและการนักกีฬานะครับอย่างที่ได้บอกนะครับนักกีฬาโค้ชบอกนักกีฬาก็อาจจะเกรงๆนะกับการที่เป็นความกดดันแต่ผมว่ามาถึงตรงนี้นี่โค้ชจะเกรงแล้วก็จะกดดันกว่านักกีฬาด้วยนะครับยังไงก็ต้องผนึกกำลังร่วมกันทั้งโค้ชนักกีฬานะครับเป็นกำลังใจให้ครับในนัดต่อไปในการเจอกับเม็กซิโกเช้าวันพรุ่งนี้รู้ผล กลับมาที่บ้านเราครับฟุตซอลอุดมศึกษากรมพละศึกษานอร์ทกรุงเทพแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ 14 ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพปิดฉากลงแล้วครับรายการนี้โดย 16 ทีม 16 สถาบันที่ขับเคี่ยวกันมาตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมกลางเดือนที่แล้วปรากฏว่าคู่ชิงชนะเลิศมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพที่เป็นทั้งเจ้าภาพในครั้งนี้แล้วก็แชมป์เก่า เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเอาชนะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิได้สวยหรูครับ6-2 ก็ทำให้ครองถ้วยแชมป์อีกหนึ่งสมัยพร้อมกับรับเงินรางวัลไป 40,000 บาทนะนี่ขนาดตัวผู้รักษาประตูก็แน่นๆบังประตูเกือบจะมิดอยู่แล้วนะครับก็ยังโดนไปเหมือนกัน ในส่วนของเทนนิสครับสำหรับระดับเยาวชนและผู้สูงอายุรายการ 100 plus ไทยเทนนิสลีกปี 2 ที่งานนี้จัดโดยหนึ่งในตำนานนักเทนนิสหญิงของวงการเทนนิสบ้านเราแทมมี่ แทมมารินธนสุการครับนักเทนนิสขวัญใจชาวไทยเราในช่วงก่อนหน้านี้นะครับและในอดีตเคยเป็นมืออันดับ 19 ของโลกมาแล้วรายการนี้ก็เปิดฉากขึ้นแล้วครับ 100 plus Tennis League ปี 2 โดยวันนี้มีการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันในแต่ละรุ่นด้วยครับโดยมีร้อยเอกเชษฐ์รมยานันท์ผู้อำนวยการสำนักประสานงานภายนอกบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเป็นประธานก็ที่เห็นเนี่ยแหละนะครับสำหรับปีนี้ครับมียอดนักเทนนิสสมัครแข่งขันสูงกว่าปีก่อนถึง 3 เท่าคำว่ายอดนักเทนนิสนี่หมายถึงว่าจำนวนนักเทนนิสนะครับไม่ใช่นักเทนนิสระดับชั้นยอดจำนวนนักเทนนิสมาสมัครแข่งขันมากกว่าปีที่แล้วถึง 3 เท่าแสดงว่าได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวครับทำให้ในวันแข่งขันระหว่างวันที่ 25-27 สิงหาคมนี้ที่ Impact Sport Club น่าจะมีภาพบรรยากาศที่อบอุ่นของครอบครัวอย่างลูกเชียร์คุณพ่อหรือหลานเชียร์คุณปู่ ก็อาจจะเป็นบรรยากาศที่เรียกว่าน่ารักเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ารายการนี้ เป็นรายการที่มีแข่งขันทั้งระดับเยาวชนและก็ระดับผู้สูงอายุนั่นเองครับ จบจากเรื่องของเทนนิสนะครับเรา ให้ดูที่เห็นนี่ครับเป็นการเปิดตัวสโมสรแบดมินตันเยาวชนไทยฟอร์ซ่าจูเนียร์ไทยแลนด์เปิดตัวอย่างเป็นทางการครับภายใต้การสนับสนุนของวิกเตอร์สปอร์ตประเทศไทย วิกเตอร์สปอร์ตนี่ก็เป็นผู้ผลิตสินค้าและอุปกรณ์กีฬาแบดมินตันซึ่งจับมือร่วมกับโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์กรุงเทพในส่วนของสนามฝึกซ้อมและนักกีฬาโดยมีเป้าหมายเดียวกันคือการสร้างนักกีฬาแบดมินตันไทยในระดับเยาวชนให้ก้าวสู่ระดับสากลโดยเวลานี้ฟอร์ซ่ามีนักกีฬาเยาวชนดีกรีแชมป์มากมายครับทั้งระดับนานาชาติและเวทีต่างๆในประเทศครับ ปิดท้ายเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะก็ต้องขอประชาสัมพันธ์งานนี้หน่อยนะครับการแข่งขันสนุกเกอร์6แดงชิงแชมป์ของสมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนคาเบรียนแห่งประเทศไทยก็เป็นการชิงแชมป์ของชมรมกีฬาบิลเลียดของแต่ละ สมาคมศิษย์เก่านะครับนี่เป็นการแข่งขันครั้งแรกสุดเลยนะครับก็จะแข่งในวันเสาร์และวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นี้นะครับ19และ20 สิงหาคมโดยที่ เจ้าภาพเจ้าถิ่นในปีนี้ก็จะแข่งกันที่ห้องสนุกเกอร์ของสมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบรียนที่ถนนสามเสนนั่นเองนะครับ โดยการแข่งขัน ของ สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนคาเบรียนแห่งประเทศไทย ปีนี้ชิงถ้วยชนะเลิศดร.สุมิตรเพชราภิรัตน์นายกสมาพันธ์ ในวันเสาร์พรุ่งนี้นะครับเริ่มรอบแรกตั้งแต่ 10 โมงเช้าครับส่วนวันอาทิตย์เริ่มบ่ายโมงตรงและไป รอบชิงชนะเลิศเนี่ยในเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ ใครที่เป็นศิษย์เก่าของทั้งหมดจริงๆคือสมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบรียนเนี่ยมีทั้งหมด 14 สถาบันแต่ปีนี้มี 10 สถาบันที่ส่งนักกีฬาสนุกเกอร์เข้าร่วมแข่งขันนะครับก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook Page สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนคาเบรียนนะครับปีที่แล้วนี่เซนคาเบรียน โรงเรียนผมเองนะครับเป็นแชมป์เก่าแต่ผมไม่ได้เป็นนักกีฬาสนุกเกอร์นะครับอัสสัมชัญเป็นรองแชมป์เก่าเดี๋ยวจะหาว่าไปแอบอ้างว่าเป็นนักกีฬากับเขาด้วยนะครับก็เป็นสถาบันเก่าอัสสัมชัญเป็นรองแชมป์อัสสัมชัญลำปางเป็นอันดับ 3 นอกจาก 3 ทีมที่ได้อันดับ 1 2 3 ปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็ยังมีมองฟอร์ดวิทยาลัยอัสสัมชัญศรีราชาอัสสัมชัญธนบุรีอัสสัมชัญพาณิชย์หรือ ACC อัสสัมชัญระยองและมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ ABAC ก็เป็น 10 สถาบันนะครับที่ร่วม เรียกว่าประชันฝีมือกันครับในการแข่งขันสนุกเกอร์สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบรียนนะครับก็ใครอยากจะไปเชียร์สถาบันของตนเองก็เชิญได้เลยนะครับที่ห้องสนุกเกอร์ของสมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบรียนที่ถนนสามเสนนะครับฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนเซนคาเบรียนครับทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะในวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้ครับเราจะมาเจอกันทางหน้าจอช่อง 3 ในเรื่องเด่นเย็นนี้ทั้งวันพรุ่งนี้วันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์เจอกันได้รวมถึงเจอกันทั้งทาง Facebook Page ของ 3plus News ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ได้เช่นกันนะครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปเลยสวัสดีครับ